สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาวินฟาร์มครับ อันนี้คุณแม่กับคุณลูกย้ายมาอยู่ห้องพิเศษแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ตอนเที่ยง ประมาณเที่ยงนี่ครับ แต่คุณแม่ย้ายมาก่อนตั้งแต่ 10 โมงบ่ อันนี้พ่อพี่ก็ได้ขึ้นมา อันนั้นก็ได้มาถ่ายอัปเดตอาการล่าสุดของคุณแม่แล้วก็คุณชาย อันนี้มาถ่ายเปิดคลิปอยู่หลังห้อง ไอ้ห้องพิเศษ เห็นบ่ อันผ้าอกสีขาวนะพี่น้อง นี่ ตรงนี้ นี่คือวัดภูมโนรมย์ อันต่อมาก็คือตรงนี้เนาะ บ่แม่นเด้ นี่ตรงนี้ก็คือหอแก้ว หลังห้อง หลังห้องก็ถือว่าวิวสวยดีพี่น้อง วันนี้ได้นอนห้องดีอยู่จักหน่อย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ อู้ ทรมานแฮงพี่น้อง ได้นอนอยู่ในรถ ปวดคิงว่าซั่น พลิกโตก็บ่ได้ ยุงก็กัด ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง อาการล่าสุดของบักหำเนาะ ที่เขาเจ้าจะไปตรวจหาเบาหวานเนาะ ก็ปกติแล้ว แต่คุณแม่ยังเจ็บอยู่ อาการคุณแม่ โอเคพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่า เจ้าคอปเตอร์น้อยกับคุณแม่จะเป็นไงครับ ไป นี่ไง มือบัง เพิ่นนอนหลับพี่น้อง ขี้เซา มักนอน <laughs> หรั่งมาเลยนะ หรั่งนะ เธอนะ <coughs> ได้ห้องพิเศษพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ห้องละ 1,000 บาท มีโซฟาให้นอน มื้อนี้ได้นอนโซฟาละ ทีวี เปิดทีวีปะ มีกระจกมีหยังให้พร้อม ถือว่าโอเคอยู่ <laughs> หำน้อยคอปเตอร์ เจ้าคอปเตอร์น้อย วิวห้อง บ่ายโมง 20 แล้วพี่น้อง วัยรุ่นฟันน้ำนม <laughs> ตอนอัลตราซาวด์ก็ทรงนี้แม่นบ่ คือทรงเดียวเลย อัลตราซาวด์ก็ย้านเห็นหน้า ก็ปิดหน้าไว้ พอออกมาก็นอน นอนท่าเก่าอีก ไอ้ตังเอ้ย <laughs> คอปเตอร์น้อย
นั่งเศร้าจะว่า
นอนอย่างเดียวนะพี่น้อง
มีเสลดติดคอ นั่งเศร้า
กินน้ำปะนะ
กินหลายแล้ว ยาสลบ
<coughs> โอเคพี่น้อง <laughs> เพิ่นนั่น คอปเตอร์น้อยนอน ให้เพิ่นกวดนะ ให้เพิ่นนอน อีกจักบ่เนาะ อีกจักโดนเติบ พยาบาลมาก็จะได้หัดชงนม หัดอาบน้ำ หัดไอ้อิหยังก็ ห่อโต บ่วินยังห่อบ่เป็นอยู่ เอาผ้าเนี่ย ผ้าขนหนูห่อโตเพิ่น พอ แพงก็คุณพ่อมือใหม่เนาะ ก็เลยเฮ็ดบ่เป็น ก็จะประมาณนี้พี่น้อง อาการของลูกชายกับคุณแม่ แต่คุณแม่ก็ยังเจ็บแผลอยู่ เพิ่นวางยาสลบบ่ ตั้งแต่ 4 โมง เพิ่นรู้สึกตัวอีกเทื่อนึง ทุ่มหนึ่งมั้ง มื้อวานนี้ ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็มันเจ็บ เจ็บแฮงเนาะ บ่าววินโทรไปเพิ่นก็บ่รับ เพิ่นเจ็บแฮง ก็เลยบ่อยากกวนเพิ่นปานใด ให้เพิ่นนอน หำน้อยก็ไปเมื่อคืนนี้ แต่บ่รู้ว่า <coughs> เขาเจ้าเจาะอิหยัง เจาะเลือดบ่ เจาะเลือด ตรวจน้ำตาลในเลือด ว่าจะเป็นเบาหวานบ่นะ แต่ผลออกมาก็คือปกติ บ่เป็น ก็จะอยู่ คันได้อยู่ก็จะประมาณจักอังคารบ่ล่ะพี่น้อง อังคารกับวันพุธ คันจะได้ออกนะ เพราะต้องรอให้คุณแม่ลุกย่างได้ก่อน เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ลุกย่างบ่ได้ มันเจ็บ ผ่าตัดแล้วมันเจ็บ แต่บ่าววินก็เลยต้องหัดตอนนี้ หัดห่อโต หัดอิหยังก่อน ให้บักหำน้อยเป็นพ่อบ้าน เฮ็ดพ่อบ้านอยู่ อันนี้วิวแม่น้ำโขงพี่น้อง ข้างหลัง ประเทศลาว ทางนี้ของไทย อันนี้ภูมโนรมย์ขาวๆ นะ <coughs> วิวแม่น้ำโขงยามบ่าย นอนขนคือคุณแม่ละ ก็
เป็นนะจ๊ะ อยากเป็นเก่งของเรา
ครับ โอเคพี่น้อง คลิปนี้บ่าววินก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวจะอัปเดตเป็นระยะระยะให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่า อาการของคุณแม่กับคุณน้องคุณลูกจะเป็นไง <coughs> เพราะบางเทื่อจะถ่ายตอนที่เฮ็ดมันบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันก็เกรงใจพยาบาลเขาเจ้าพร้อม เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าบ่อยากให้ถ่ายนะ แต่บ่าววินก็เลยแบบมันอยู่ห้องพิเศษปุ๊บก็เลยลักถ่ายเองอยู่บ้าน อยู่ในห้องเจ้าของ ครับ ก็คลิปนี้ก็บ่าววินก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม มาลุ้นกันว่าจะได้ออกตามที่บ่าววินบอกบ่ว่าวันที่ 21 วันอังคารจะได้ออกบ่ เพราะ 21 วันอังคารนั่นจะได้ไปเดินเรื่องวันเกิดบักหำ เดินเรื่องเอาใบเกิด แต่เขาบอกว่าให้เดินเรื่องประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่ เป็นต้นไปถึงจะเดินเรื่องเกิดได้ แต่บ่รู้คือกันว่าวันจันทร์มันเป็นหยังคือเขาคือบ่ให้ไปเดินเรื่อง เขาให้ไปเดินเรื่องวันอังคาร ก็เลยงงอยู่ ครับผม คลิปนี้ก็บ่าววินขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ